โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบสอง หมู่ สาม ตำบลนาว่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยมีนายปุ้ยอัชฤกษ์เป็นครูคนแรก รวมระยะเวลาตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี และได้วิวัฒน์พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริหารงานโดย นายนิพนธ์สามาอาภัส ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา และนางอมรรัตน์บุญมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ยังคงยึดมั่น สร้างคนเก่งคนดีให้กับสังคม และสืบสานวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีวิสัยทัศน์ นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นคนดี มีความสุข และมีทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการล้ำเลิศ เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้ม ทักทาย ไหว้ สวัสดี เอกลักษณ์ เด่นเทคโนโลยี เป็นคนดีของสังคม สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นไทร พระพุทธรูปประจำโรงเรียน คือพระปทุมมสิริชัย โรงเรียนแห่งนี้มีอุดมการณ์ในการสร้างคนเก่งให้มีความหลากหลาย โรงเรียนได้มีการจัดทำพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มุ่งเน้นทักษะพื้นฐานด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ทักษะการคิดพื้นฐาน การติดต่อสื่อสาร กระบวนการเรียนรู้ทางสังคมและพื้นฐานความเป็นมนุษย์ รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์และสมดุล ทั้งในด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และวัฒนธรรม โดยเน้นจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของการศึกษาในสถานศึกษา ทั้งในด้านภาษา ดนตรี กีฬา การงานอาชีพ และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถรอบด้าน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน โดยการให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการดำเนินการประกันคุณภาพอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดทำมาตรฐานการศึกษา ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนประจำปี จากความพร้อมในทุกๆด้าน จึงส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งผลงานในระดับภาค และผลงานในระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยโรงเรียนมีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในทุกวิชา
โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศาขอนำเสนอผลงานสภานักเรียน ในการนำเสนอประวัติศาสตร์ภายในท้องถิ่น ที เอส ซี The Best History
Welcome to T S C The Best History with อนุบาลปทุมราชวงศา School Student Council สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต
พระปทุมราชเป็นศรี แหล่งมากมีภูผาสวย หลากหลายด้วยวัฒนธรรม งามล้ำผ้าทอมือ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา พาทุกท่านมาทำบุญและมาเรียนรู้ความเป็นมาของพระธาตุนาป่าแซง หนึ่งในเส้นทางไหว้พระเก้าวัด โดยมีความเชื่อกันว่า ใครที่ได้มากราบไหว้พระธาตุนาป่าแซง เท่ากับการได้กราบไหว้บูชาพระธาตุพนม ซึ่งจะประสบความสำเร็จตามที่ขอ มีอำนาจบารมีสูงส่ง ผู้คนนับหน้าถือตา เป็นผู้นำแก่บุคคลทั่วไปค่ะ
พระธาตุนาป่าแซง หรือพระธาตุปทุมราชวงศา ตั้งอยู่ที่วัดสุทธิกาวาส บ้านวินัยดี ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมาพระธาตุนาป่าแซง เป็นพระธาตุซึ่งจำลองแบบมาจากพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยการนำของพระครูสุทธิพัฒนาภรณ์ อดีตเจ้าคณะตำบลนาป่าแซง ศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และแรงศรัทธาของประชาชนชาวอำนาจเจริญ ร่วมกันสร้างขึ้น ซึ่งเป็นปีเดียวกับพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมล่ม จึงได้นำเอาอิฐหินปูนจากพระธาตุพนมที่ล่ม มาผสมก่อสร้างเป็นพระธาตุนาป่าแซง ลักษณะรูปทรงจึงคล้ายกับพระธาตุพนมองค์จริง และได้รับพระบรมสารีริกธาตุ หนึ่งร้อยสิบสาม องค์ ได้บรรจุไว้สองแห่ง คือ ที่ยอดพระธาตุและกลางพระธาตุ โดยมีความสูง สามสิบเอ็ด เมตร เท่ากับพระธาตุพนมองค์เดิมทุกประการ
ภายในวิหารหลังใหม่ ด้านทิศใต้ของวัด จะพบเห็นโลงแก้วบรรจุสังขาร พระครูสุทธิพัฒนาภรณ์หรือหลวงพ่อศรีทา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดองค์ก่อน
สำหรับบริเวณป่าด้านทิศตะวันออกของวัด ทำเป็นสวน สิบสองนักษัตริย์ ภายในมีรูปปั้นสัตว์ สิบสอง ราศี
หากมีโอกาสได้มาเยือนจังหวัดอำนาจเจริญ ต้องแวะมานมัสการพระธาตุนาป่าแซง สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา และลองไปชมสถานที่ปฏิบัติธรรมตามราศีเกิด ที่มีที่นี่เพียงแห่งเดียว แปลกแตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ
โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศาขอบคุณค่ะ
ในก้าวต่อไปของโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน และร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นคนดี มีความสุข และมีทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด